สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ก่อนอื่นอิ่นอ้อยขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ เพื่อนๆทุกคนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เสียสละเวลาอันมีค่า มารับชมคลิปช่องอิ่นอ้อยค่ะ วันนี้อิ่นอ้อยก็บ่มีหยัง ดอกค่ะ อยู่ในช่วงที่กักตัว ว่าทำงานในกลุ่มเสี่ยง ก็ได้ฝากเพื่อน อ่าซื้อข้าวหมากที่เซเว่นมาให้ค่ะ คิดอยากกินบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ก็เลยได้ข้าวหมากข้าวหวานที่เซเว่นมากินค่ะ เพื่อนเอามาแขวนไว้หน้าห้องให้ ก็เลย ได้กินสมใจแล้วค่ะ เขาซื้อมาให้ฝากเขาซื้อฝากเพื่อนซื้อค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อข้าวหมากข้าวหวานค่ะแซ่บๆค่ะ ก็เคยกินฝีมือแม่แต่อยู่ที่บ้านแล้วล่ะ แต่ว่าเรามาอยู่กรุงเทพก็ ต้องกินของเซเว่นเนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวหมากข้าวหวาน ก็ได้ราคาบ่ก็บ่มีหยังดอกก็ได้กินส่ำนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่วงกักตัวไปไสมาไสก็บ่ได้ เราต้องอยู่ในห้องก็กินเท่าที่มีกินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะค่ะเนาะ ก็ อิ่นอ้อยขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มารับชมคลิปสุผู้สุคนเด้อค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มาอันดับหนึ่งเลยค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ อ่าจั่งใดก็ให้ห่างไกลจากโรคโควิดเชื้อระบาด ตัวร้ายตัวหนักในขณะนี้ที่คน อ่า ติดเชื้อเยอะมากแล้วก็ มีการเสียชีวิตเยอะที่สุดค่ะในเมืองไทยเราตอนนี้หรือว่าทั่วโลก ก็จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาอันดับหนึ่งอย่าเจ็บอย่าไข้
คิดอยากกินพี่น้อง ช่วงกักตัวอยู่ห้อง ก็เลยฝากหมู่ซื้อ
วันนี้พี่อ้อยก็พาพี่พาน้องมากินข้าวหมากนี่ล่ะค่ะ
อืม
เสียงยังบ่ทันได้ดีปานใดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องยังมีอ่าเสมหะในลำคออยู่ ก็กินยาอยู่ค่ะ อั่น แต่มื้อนี้มันคิดอยากกินข้าวหมากก็มีความหวานอยู่ดอกค่ะ
คิดอยากกินข้าวหมาก
แต่ว่าเรา ก็เลยนานนานกินทีหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะค่ะ มันคิดอยากก็เลยกินให้มันส่วงค่ะ กินให้มันแบบว่าหายหายอยากนะค่ะ
ช่วงกักตัว
ก็ พาพี่พาน้องมากินข้าวหมากนี่ล่ะค่ะคลิปนี้ก็บ่มี
คิดอยากก็เลยให้หมู่ซื้อมาให้อยู่เซเว่นพี่น้องแซ่บหวานดี
อิหยังหลายดอกค่ะบ่มีสาระอิหยังก็คือ ทุกวันนี้ก็อาจสิมีแต่คลิป
คงสิบ่เมา
กินเล็กๆน้อยๆไปจั่งซั้นล่ะค่ะ คันแม่นว่าพี่น้องชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามช่องพี่อ้อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปในเด้อค่ะเด้อคันบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ อ่าทุกกำลังใจเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาชมคลิปแล้ว หรือว่าชมแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องพี่อิ่นอ้อยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยอ่าพี่อ้อยก็ จะตามไปทุกบ้านค่ะที่มากดติดตามพี่อ้อยก็รอสองสามวันเพื่อนใหม่พี่อ้อยจะตามไปถึงบ้าน ส่วนเพื่อนเก่าก็อิ่นอ้อยก็สิไปชมคลิปให้ที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อก็สิไปชมคลิปให้ ก็บ่ต้องน้อยใจถ้าไปช้าไปหยังก็จะไปทุกบ้านจะไปให้ครบทุกบ้านค่ะ กับเพื่อนใหม่ก็ให้รอสองสามวันค่ะ ก็พี่อ้อยก็ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันซุผู้ซุคนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ ท้ายๆคลิปนี้แล้วพี่อ้อยก็สิขอจบคลิป ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอจบคลิป อ่าไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอจบคลิปก่อนค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ